ถ้าชีวิตประจำวันของคุณทำให้คุณต้องนอนดึกตื่นเช้า หรือมีเวลานอนเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อวัน ช่วงเวลาของการนอนหลับพักผ่อน จึงควรเป็นเวลาที่คุณรู้สึกสบายที่สุด ชุดเครื่องนอนคุณภาพจากแซนตัส ผลิตจากใยฝ้ายแท้100%ให้สัมผัส นุ่ม ลื่น เย็นสบาย ในบรรยากาศอันแสนอบอุ่น ที่จะทำให้คุณทิ้งตัวนอนหลับได้สนิทตลอดคืน เพียงแค่นี้ก็จะทำให้คุณตื่นเช้าขึ้นมาด้วยความสุข สดชื่นได้ตลอดทั้งวัน พบกับผลิตภัณฑ์เครื่องนอนแซนตัสหลากหลายดีไซน์ ที่ถูกคัดสรรมาเพื่อการพักผ่อนที่มีคุณภาพ รวมทั้งหมอนและผ้าขนหนูในราคาพิเศษได้ในงาน แซนตัส Privilege Sale วันนี้ถึง 15 ตุลาคม ณ พื้นที่โปรโมชั่น แผนกเครื่องนอน ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน และ CR ทุกสาขา